ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอ๋ยนะคะ เพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพอะค่ะ
อ๋อป้องกันหรือเป็น
โทรไปแกล้งโจเซฟดีกว่าโทรแบบว่าโทรไลน์ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วนะคะ เนื่องจากที่เรานะคะได้แกล้งเพื่อนไปคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือคลิปที่โทรไปแกล้งเพื่อนว่าเฮ้ยฉันมีแฟนแล้วนะคะอะไรอย่างงี้ทั้งที่แบบก็ยังไม่มีแฟนนะเนาะ ก็เป็นว่านะคะ ตอนนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนอีกครั้งนะคะ แต่ว่าคนที่จะมาอยู่กับเราในวันนี้คือคนที่โง่ที่สุดในเกมนั้นนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากผิงนะคะทุกคนคือจริงๆคิดว่าถ้าแกล้งผิงก็อาจจะรู้นะแต่จริงๆผิงเป็นคนเสนออันนี้ให้เราเล่นนะคะ ก็เลยเราจะแกล้งมันไม่ได้แล้ว เราก็เลยจะมารวมหัวกันแกล้งคนอื่นแทนนะคะ ผิงได้ถึงเวลาแก้แค้นแล้วแหละคือเราอ่ะจะใช้แอป Jokephone นะคะ ก็คือเป็นแอปที่แบบว่าเป็นเบอร์ใครเบอร์ปลอมโทรไป
เบอร์มันเป็นเบอร์บอท
เบอร์ bot โทรไปนะคะแล้วก็ไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มีหลายคนหลายช่องนะคะ เคยทำแล้วแต่ว่าเบลไม่เคยนะคะเบลก็อยากลองทำดูอยากรู้ว่า react เพื่อนเบลของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงเริ่มจากน้องยูก่อนนะคะเดี๋ยวเราโทรแกล้งน้องยูคนแรกเลยค่ะ
A few moments later.
ทุกคน <laughs> คือยูมาส่งมาว่ามีเบอร์แปลกโทรมาบอกว่าเขาสั่งพิซซ่านี่คิดว่าน่าจะเป็นแอป Jokephone แบบอยู่ๆก็บอกสั่งพิซซ่า1,200มันรู้ได้ไงวะแม่งฉลาดวะ
มึงอาจจะเคยโดนแกล้ง
เดี๋ยวบอกว่านี่อะไรพิมพ์ว่าจริงอะใครวะ
เอาดีเอาดีใครแบบดูคลิปนี้ก็คือเลิกคบเราแล้ว
ใครวะ ไหนไหนไปดูซิว่ามันพูดว่าอะไรอะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมเป็นเด็กส่งพิซซ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมหาที่อยู่ของคุณไม่เจอ ขอถามอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ นี่เป็นชื่อถนนสายรองหรือว่าถนนสายหลักอะไรกันแน่ครับ
อะไรนะคะน่าจะโทรผิดแล้วค่ะ
ครับคุณสั่งพิซซ่าถาดกลางสามถาดแล้วก็โค้กสามกระป๋อง
อ๋อโทรผิดแล้ว
ผมใกล้ถึงแล้วแต่ว่าที่อยู่มันไม่ชัดเจนนะครับ คุณช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมครับ
หมายถึงว่าโทรผิดอะค่ะ
คุณพูดว่าอะไรนะครับ คุณไม่สั่งพิซซ่าครับ แต่ว่าเพื่อนที่ทำงานผมยืนยันนะครับว่าโทรสั่งมาจากเบอร์นี้ครับไม่ใช่คุณเหรอครับที่โทรสั่ง แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับเขาจะต้องหักเงินเดือน1,200จากเงินเดือนผมอะครับในกรณีที่มันมีปัญหาคุณร้อยผมไปถึงที่นั่น
เอายูตัดสายเอายู
โอ้ยยูฉลาดอะอะไรวะหรือว่าเรากากกันวะเธอ
ไม่โทรเหยื่อรายต่อไปเอาใครเลย
โอ้ยงานต่อไปเหรอคนที่แบบโง่ๆเหมือนมึงอะ ทุกคน ต่อไปแกล้งอันโยกันดีกว่าอันโยแม่งอยากรู้ความฉลาดของมันอะ
มันก็ฉลาดนะมึงฉลาดกว่ากูเยอะ
เป็นไปได้วะ
เชื่อเลยทำไมกูดูโง่จัง
มึงกูว่าอันโยตลกแน่เลยอะ <laughs> ไม่ขอ
ลอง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 
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอ๋ยนะคะ ดิฉันเจอ iPhone เครื่องนี้แล้วก็กำลังโทรมาจากรถแท็กซี่อะค่ะ เพราะว่าเบอร์ของคุณนะถูกบันทึกอยู่ในโทรศัพท์ คุณว่าคุณจะช่วยฉันเอามันส่งคืนให้เจ้าของได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ค่ะงั้นเราต้องนัดพบกันนะคะฉันจะได้เอาโทรศัพท์ให้กับคุณตกลงไหมคะ
โทรศัพท์ใครคะ
ดีเลยค่ะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนะคือถ้าฉันต้องไปพบคุณเพื่อที่จะให้โทรศัพท์กับคุณแล้วคุณจะได้เอาโทรศัพท์ไปให้กับเจ้าของเนี่ยฉันคิดว่ามันยุติธรรมนะคะถ้าคุณจะจ่ายเงินให้กับฉันสัก3,000 บาทสำหรับ
ไม่รู้
ค่าโทรศัพท์ที่มันฝากอะเนาะคุณจะว่ายังไงคะ
ไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังค่ะ 3,000 ก็ไม่มีตัง
คุณคะนี่เป็น iPhone 8แล้วยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยฉันคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะฉันก็น่าจะได้สัก9,000 บาทสำหรับโทรศัพท์เครื่องเนี้ยถ้าเอาไปลง eBay จำนวนเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญคุณว่าไหม
ให้ดิฉันใช้11 Pro Max
ได้ตกลงตามที่คุณต้องการก็แล้วกัน ฉันจะขายมันใน eBay ได้เงินมากกว่านี้เยอะ แต่คุณก็ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าคุณน่ะไม่ใช่เพื่อนที่ดีอย่างที่คุณคิด <laughs>
แค่นี้นะคะ
ไม่ใช่เพื่อนที่ดีที่คุณคิด
<coughs>
มีเหยื่อมีเหยื่อไอ้สวยไอ้สวยสวยกี้
คนถัดมานะคะโส่ยกิ้งนะคะที่ไหน
ไม่แต่ก่อนคือต้องบอกเขาว่าส่งไอ้โจ๊กเรื่องใบสั่งไป <laughs> โจ๊กเรื่องใบสั่ง
เออโจ๊กเลยไปสั่งคือโส่ยเพิ่งได้รถมาเว้ยทุกคน
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันโทรมาจากแผนกให้คำปรึกษาทางกฎหมายของประกันรถของคุณนะคะคือเราได้รับแจ้งหลายข้อหาเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดนะคะ
ค่ะ
อีหยังวะ
อ๋อแล้วโสดก็ตัดสายเลยง่ายๆ
อ๋อโส่ยเราขอโทษทักไปบอกโส่ยก่อน
ต้องทักไปขอโทษเพื่อนอะที่กังกูบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายเศร้าอ่ะ
มึงแล้วเพื่อนกูพูดว่าอะไรป่ะวะลองไปโทรไปหาพี่โอให้โทรไปแกล้งอีกคนนึง
ให้โทรไปหาพี่โยชิเหรอ
เอ้ยขอเบอร์ขอเบอร์ <laughs> มาคนถัดมา
มีใครรับยัง
ไหนมีใครรับไม่เห็นมีใครรับเลย
เอ้ย เอ้ยน้องพร้อมไอ้โชคคือโชคผิงขอโทษนะเว้ยที่แกล้งแต่แบบว่าในคลิปเห็นคนบอกว่าพี่โชคหล่อมากแล้วบีเบลก็อยากจะแกล้ง
พี่โชคพี่นำโชค
พี่โชคเจ้าเหมียวสวัสดีเจ้าเหมียว
ฉันว่านางรู้แน่เลยเมื่อวานเธอแกล้งนาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแนนนะคะ ดิฉันโทรมาจากฝ่ายรักษาความ
มันรู้
จริง
เฮ้ยไม่กล้าฟังของน้องพร้อมเลยอะ
ไอ้พร้อมไอ้พร้อมน้องรัก
<coughs>
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจาก commerceg.com นะคะ ดิฉันโทรมายืนยันออเดอร์สั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งไว้อะค่ะ ถูกต้องไหมคะ
สั่งอะไรเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันต้องการยืนยันการสั่งซื้อของออนไลน์ที่คุณเพิ่งสั่งซื้อจาก webpon.com
พอแล้ว
เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 8,870.75 บาทค่ะ
ไม่ได้สั่งไว้นะครับ
เอ๊ะ คือเรามีหมายเลขโทรศัพท์มือถือนี้อยู่ในระบบของเรานะคะ มีคนให้เบอร์นี้ไว้ในฐานะผู้ซื้อแล้วก็
เอาเบอร์มาจากไหน
คือทางเรามักจะตรวจสอบการสั่งซื้อของออนไลน์ของเรา
โคตรหาเรื่อง
เอาเบอร์จากไหน
ด้วยการโทรแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพอะค่ะ
อ๋อ ป้องกันหรือเป็น
อ้าวอ้าวขอโทษค่ะขอประทานโทษนะคะคุณไม่ได้ซื้อของกับทางเราเหรอคะ
ไม่ได้ซื้อ
โอ้โห
ครับ
อ้าวอ้าวอย่างนั้นเหรอคะ
เอาเบอร์มาจากไหนล่ะครับ
อุ๊ยขอโทษด้วยนะคะ คุณไม่เคยไปที่ commerced.com เลยเหรอคะ
ไม่เคยครับ ขออนุญาตทราบชื่อได้ไหมครับ
โอ้โห
มึงเขาเอาจริง
เชี่ย
เอ้าจบแล้วเหรอพิมพ์ไปบอกก่อน
เชี่ยพร้อม
เดี๋ยวเขาไปแจ้งตำรวจ
พร้อมน้องรักพี่ไม่เคยคิดว่าหนูจะดุขนาดนี้มึงน้องแบบ
มึงกูกลัวเดินเข้าคุกเลยตอนนี้
เอ้ยมาแล้ว พี่โยชิ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะขอโทษด้วยที่โทรมารบกวนแต่ว่าคือฉันสั่งซื้อโน้ตบุ๊กทางเว็บไซต์ออนไลน์อะค่ะแล้วบริษัทที่ส่งเนี่ยเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของคุณมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปส่งของไปที่บ้านคุณน่ะค่ะคุณได้รับพัสดุของฉันแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ไม่นะครับผม
อุ้ย
ตอบน่ารักอ่ะ
เอ๊ะ
ฮัลโหลครับ
อ้าวแปลกจังคุณอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่าคะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนอื่นในบ้านของคุณรับของไว้แทน
อ้าวเขาตัดสายเลยน่าจะไปถามแม่เปล่าแม่มีแม่เรารับปะ
อ๋อ อุ้ยทักไปขอโทษพี่โยเลย
มึ
เราไปแกล้งพี่โย
งกูรู้สึกผิดว่ะทำคลิปเนี้ย <laughs> ถ้าคนอื่นเขาทำได้ไงวะทำไมกูทำไม่ได้อะกูรู้สึกผิดโทรไปแกล้งโจเซฟดีกว่าโทรแบบว่าโทรไลน์อะ
จริงตั้งแต่น้องพร้อม
แกล้งว่าอะไรดีวะ
ฮัลโหลเซเบลไม่สบายหนักมากเลยมึงกูทำไงดีวะ
อี <laughs>
เฮ้ยต้องเอาเบอร์กูโทรดิเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวโทรไปหาโจเซฟแล้วก็บอกว่า
ไม่ใช้บอทละใช้ตัวจริงใช้ตัวจริง
ไม่ใช้บอร์ดใช้แบบ เฮ้ยเซฟ มึงอยู่ไหนอะ
อยู่หอ
มึงทำไงดีวะเบลป่วยมากแล้วกูไม่มีรถเลยอะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเบลเป็นไข้หนักมากเลยมึง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านมึงเบลแบบไอ้เหี้ยอ้วกอ้วกแบบอ้วกอ้วกเลยอะ
อ้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
เดี๋ยวกูไปรับ
มึงจะมาเลยเหรอ
อือฮึ
เชี่ยมาไงอะ
น่าจะขับรถไปเดี๋ยวโทรบอกน้องก่อน
เขาเป็นใครอ่ะเป็นใครเธอไม่ด่า
ก็ ไอ้ปอแม่
โอ้ย
นั่นคือกูมักหน้าอยู่แล้วหน้ากูตึงมากเลยกูกำลังจะดึงที่มักหน้าออกแล้วไปสตาร์ทรถ
ไอ้สตาร์ทรถเลยเหรอเออแต่อย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนเป็นห่วง
ใครวะ
มึงไงแหมจะมาทีเพื่อนป่วยมึงบอกเพื่อนว่าอะไร
อ๋อไปตายซะ
ตอนกูไม่สบายบอกไปตายซะ
<laughs> โอ้ยส่งมาตรฐานน่ะ
ขอบคุณ ดูก็รู้มันนี่คือใคร
เอ้ยเลิกคบกันเลยหรือเปล่าเราพูดอย่างเงี้ย
ฮะคบอะไรคบอะไรแล้วคบอะไร
เลิกคบเป็นเพื่อนเนี่ยเลิกคบเป็นเพื่อน
อ๋อแล้วคบอะไรแทนอ่ะเป็นแฟนแล้ว
อุ้ย
ทุกคน
เคี้ยวก่อน
<laughs> อันนี้โทรไปหาปืน
คือโทรปืนคือเมื่อวานนี้ก็ซื้อลอง
คนที่แบบออกคลิปแมว3 คนนะคะทุกคน
ใช่อ่ะลอง
แต่มันรู้อยู่แล้วนะว่าแบบมีแอปเนี้ย
มันเป็นคนแนะนำแอปมาแล้วดูมันพูด
แล้วดูมันตอบนะทุกคน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะที่โทรหาคุณเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะคะมันมีกลิ่นฉุนเหมือน
ไม่เนียนครับ <laughs> ไม่เนียนครับ
รู้สึกขำแบบ
กัญชาแถวๆตรงบันไดอะค่ะ
ครับผมอ๋อ อ่าครับผม
เสียงแม่งเมาจ้า
คือฉันเชื่อว่ามันมาจากอพาร์ตเมนต์ของคุณนะคะใช่เปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
คือเอางี้ฉันมั่นใจว่ามันเป็นควันที่มันมีกลิ่นเหมือนกัญชาแต่ที่ฉันไม่แน่ใจก็คือแหล่งที่มาของกลิ่นที่ว่าเนี่ยมันมาจากประตูของคุณหรือว่าจากเพื่อนบ้านคนอื่นหรือว่ามันมาจากที่อื่น
แล้วไงต่อ น่าจะเป็นกลิ่นตดผมอะครับ ขอโทษครับ
คือต้องขอโทษด้วยนะคะที่โทรมารบกวนแต่ว่า คือตรงบันไดอะค่ะมันมีกลิ่นเหม็นของกัญชาจริงๆนะคะมันเหม็นจนอื้อฮือแทบทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ครับผม
คุณจะช่วยไปสูบที่ริมหน้าต่างหรือว่าจะใช้ผ้าเช็ดตัววางไว้ที่ด้านล่างของประตูเพื่อกันไม่ให้ควันมันลอยออกมาได้ไหมคะ
หรือจะสู่กับผมก็ได้นะครับ ถ้าคุณว่าง
อยากให้เข้าใจหน่อยว่ากลิ่นนี้มันไม่เหมือนกับกลิ่นแบบของลาเวนเดอร์หรือว่าอะไรหอมๆนะแล้วแถวๆเนี้ยอาจจะมีเด็กก็ได้นะคะ
อ๋อมันไม่เหมือนอยู่แล้วครับมันกลิ่นตดผมครับ
แล้วถ้ายังเป็นอย่างงี้ต่อไปเพื่อนบ้านน่ะเมากัญชาทุกคนชัวร์ว่าไหมล่ะ
ว่าเหมือนกัน <laughs>
<laughs>
ทุกคนคะ ก็เป็นว่าเราแกล้งกันแค่นี้ดีกว่าเนาะวันนี้แอบรู้สึกผิดในใจเบาๆแต่เราทักไปบอกทุกคนแล้วนะคะยกเว้นน้องยูกับอันโยสองคนเพราะรู้สึกว่าสองคนนั้นแบบว่าน่าแกล้งอ่ะให้มันไปดูคลิปนี้เองดีกว่านะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากให้เบลแกล้งอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะก็วันนี้ก็รู้สึกผิดนะคะที่ได้แกล้งเพื่อนอ่ะมันดูแรงอยู่เนาะสำหรับบางคนอ่ะ
ไม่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 เอง
สำหรับบางคนเขาก็กลัวไงแบบเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะบ๊ายบาย